ภาคที่ 4 ได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานศูนย์สันติวิธี เน้นย้ำสร้างความเข้าใจเสริมพลังประชาชนร่วมกันขับเคลื่อนสันติสุขในพื้นที่ของชายแดนใต้ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่หน่วยเฉพาะกิจอโนไทยตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการทำงานของศูนย์สันติวิธีเพื่อรับฟังผลการปฏิบัติงานจากกำลังพลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งการประชุมในครั้งนี้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยนะคะเดินหน้าสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านนั้นรวมถึงผู้ที่เห็นต่างค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านการพัฒนาองค์ความรู้การอบรมเสริมศักยภาพและการสร้างอาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความไว้วางใจต่อการทำงานของรัฐโดยแม่ทัพภาคที่ 4 ยังได้เน้นย้ำถึงภารกิจที่สำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดการสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้กับเยาวชนการรับฟังทัศนคติของประชาชนและการทำงานภายใต้กรอบกฎหมายค่ะพร้อมกับสั่งการเพิ่มถึงความเข้มข้นนะคะทางด้านข่าวให้ติดตามพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างใกล้ชิดได้รายงานข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้วก็ให้ความสำคัญกับข้อมูลที่มาจากพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะนำไปประเมินสถานการณ์และกำหนดมาตรการในการรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสมค่ะ
นอกจากนี้ครับแม่ทัพภาคที่ 4 และคณะได้เดินทางไปยังหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขค่ายอิงคยุทธบริหารตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อที่จะติดตามการขับเคลื่อนเพื่อที่จะรับทราบปัญหาและก็ปรับปรุงข้อบกพร่องในรอบด้านโดยทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้มีการแสดงความภูมิใจในกำลังหน่วยพลนะครับเพื่อขอไปครับได้มีการแสดงความภูมิใจในกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงตามยุทธศาสตร์การดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกับย้ำบทบาทใหม่ในการพิทักษ์ประเทศคุ้มครองประชาชนแล้วก็นำสันติสุขกลับคืนสู่สังคมพหุวัฒนธรรมซึ่งไทยพุทธและก็ไทยมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างมั่นคงพร้อมกับกำชับนะครับว่าห้ามกำลังพลนะครับยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดเพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขความขัดแย้งในพื้นที่พร้อมใช้สภาสันติสุขตำบลเป็นช่องทางในการรับฟังปัญหาและก็การสื่อสารทำความเข้าใจผ่านผู้นำท้องถิ่นและก็ผู้นำศาสนาเพื่อที่จะลดความรุนแรงและก็ป้องกันการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอีกด้วยครับ